จากแฟนเพลงทุกที่ ปราณี หลังไหล ผมขอ ฝากน้ำรักพัสพรเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป หลังจบจากผลงานเพลงนี้นะครับก็จะ ได้เข้าสู่รำวงย้อนยุคกันเลยนะครับ
ท่านที่เคารพทุกท่านครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรบกวนเวลาของท่านผู้มีเกียรตินะครับเข้าสู่พิธีการ ด้านหน้าเวทีสักครู่หนึ่งนะครับ จะพูดถูกไหมเนี่ย นะครับ เรียนท่านสจแมนมุ้ยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งดูแลรับผิดชอบนะครับเขตตำบลทับหลวงบ้านเรา ท่านนายกวัชรินทร์เลี้ยงอำนวยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวง ท่านประธานบริษัทชิโนไทยสตาร์ทจำกัดนะครับท่านตรีจึงสุขุม กับท่านรองสุธีจันวิไล ท่านรองกำพลเพิ่มพูนสองรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวง ท่านรองอุดรอุทัยรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวง ท่านเลขาดำรงศิลาประเสริฐเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวง ท่านสารวัตรชาญหอมโปร่งสารวัตรกำนันตำบลทับหลวงท่านสารวัตรประสิทธิ์อุทัยสารวัตรกำนันตำบลทับหลวง ครับท่านแพทย์สุนทรเรือนนุชแพทย์ประจำตำบลทับหลวง ท่านผู้ใหญ่มนทาภูมิมาผู้ใหญ่บ้านพื้นที่ในการจัดงานนะครับสืบสานประเพณีไทยวันสงกรานต์ นะครับท่านสอบตพินิจเรือนนุชสอบตไกรสอนภูมิมา สองสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวงหมู่ที่2พื้นที่ นะครับ ท่านผู้ช่วยประหยัดก้นคล้ำ ท่านผู้ช่วย สุรชัย นะครับเต็มสิริ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลทับหลวงทั้งสองท่านนะครับพร้อมคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นะครับท่านที่เคารพทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับชาวหมู่ที่2ตำบลทับหลวงนะครับได้ร่วมนะครับพร้อมใจกันจัดงานวันสงกรานต์นะครับเป็นวันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงามของไทยให้สืบต่อไว้นะครับ มีการรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุนะครับซึ่งถือว่าได้เป็นการ ขอขมาลาโทษจากท่านนะครับซึ่งเราอาจจะได้เคยล่วงเกินท่านนะครับซึ่งพิธีได้เสร็จลงไปเมื่อสักครู่นะครับก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องชาวหมู่ที่2นะครับคุณลุงคุณป้าผู้สูงอายุนะครับตลอดจนครอบครัวของทุกท่านนะครับได้ให้ความสำคัญในการจัดงานครั้งนี้นะครับมาร่วมงานกันอย่างมากมายนะครับและมีคณะกรรมการหมู่บ้านของเรานะครับเป็นแกนนำหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยทั้งสองท่านสมาชิกทั้งสองท่านนะครับกรรมการหมู่บ้านอีก14ท่านนะครับพร้อมผู้ทรงคุณวุฒิอีก2ท่านนะครับขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ ครับท่านที่เคารพนะครับก่อนที่เราจะได้เรียนเชิญนะครับ ตัวแทนของพวกเรานะครับได้ขึ้นมากล่าวเปิดงานนะครับสงกรานต์ของหมู่ที่2ในวันนี้นะครับผมจะให้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับตัวแทนของหมู่ที่2นะครับเนื่องจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับประจำหมู่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับขออนุญาตนะครับที่จะนั่งอยู่ด้านล่างนะครับแต่ผมจะให้ขออนุญาตเอ่ยชื่อของท่านนะครับ แต่ผมจะให้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับตัวแทนขึ้นมาด้านบนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่มนตาภูมิมาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลทับหลวงนะครับท่านสบตพินิจเรืองนุช ท่านสบตไกรสอนภูมิมา2สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวงหมู่ที่2ทั้งสองท่านท่านผู้ช่วยประหยัดต้นพันท่านผู้ช่วยวิชัยเต็มสิรินะครับสองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2นะครับขอเรียนเชิญทั้ง5ท่านได้ขึ้นสู่ด้านหน้าเวทีขอเรียนเชิญครับ ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้นะครับ ท่านที่เคารพอย่างที่ได้เรียนไปนะครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับอีก14ท่านนะครับต้องขออภัยท่านที่เคารพนะครับที่จะขออนุญาตนะครับต้อนรับท่านผู้มีเกียรตินะครับซึ่งได้เดินทางมาจากในหมู่ที่2ก็ดีนะครับในต่างหมู่ก็ดีนะครับ ผมขอเอ่ยนามท่านนะครับผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านนะครับประกอบไปด้วยคุณพี่พยงภูมิมาคุณพี่สำเนียงหรือคุณพี่เนียงแจ่มจำรัดนะครับ ทั้งสองท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิประจำหมู่ที่2ตำบลทับหลวงนะครับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับประกอบไปด้วยคุณสริอินโอสถคุณมนอินพึ่งคุณไพบูลย์นาคทองดีคุณทวัฒน์หอมโปร่งคุณสังเวียนเอื้อเฟื้อคุณสมคิดแย้มสวนคุณวิสาภูมิมา คุณศักดาบุญลาคุณอานนท์ทุมมาคุณเสกสรรทุมมาคุณบุญยฤทธิ์ปามุทาคุณชาคริตหมื่นเศษคุณบุญช่วยห้วยหงทองและคุณกฐินทุมมานะครับซึ่งทั้งหมดนี้เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านและผู้ทรงคุณวุฒิขออนุญาตที่จะต้อนรับแขกอยู่ทางด้านล่างครับผมขอเสียงปรบมือให้กับคณะผู้จัดงานอีกสักครั้งครับผม ครับซึ่งปีที่แล้วนะครับเราได้เรียนเชิญท่านเหล่านี้นะครับท่านผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการหมู่บ้านได้ขึ้นมาด้านบนเวทีนะครับปีนี้ท่านขออนุญาตที่จะต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะครับทางด้านล่างต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับในลำดับต่อไปนะครับผมจะให้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับตัวแทนแขกผู้มีเกียรตินะครับซึ่งถือว่าท่านได้ความสำคัญกับพี่น้องชาวหมู่ที่2ของเรา เป็นอย่างดียิ่งนะครับซึ่งวันนี้ท่านได้เกียรติมาร่วมงานกับผมให้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้เกียรติขึ้นสู่ด้านหน้าเวทีนะครับได้กล่าวอำนวยอวยพรให้กับพี่น้องชาวหมู่ที่2และถือโอกาสนี้เปิดงานสงกรานต์ของหมู่ที่2ตำบลทับหลวงนะครับกับผมให้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับสจ.ขวัญใจของพวกเราชาวตำบลทับหลวงและหมู่ที่2นะครับกับผมให้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสจ.แมนมุ้ยมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมซึ่งดูแลรับผิดชอบเขตตำบลทับหลวงบ้านเรานะครับขอเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับสจ.ขวัญใจของพวกเราสักครั้งขอบพระคุณครับพี่น้องที่เคารพครับ
ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ท่านพิธีกรกิติมศักดิ์นะครับที่วีระบุมา แล้วก็ ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการจัดงานทุกท่านนะครับโดยการนำของ ท่านผู้ใหญ่มนทาภูมิมาที่วันนี้นั้น ได้ให้เกียรติผมได้ มาร่วมงาน ในวันนี้นะครับ ก็ขอกราบนะครับ ท่านผู้สูงวัยทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็น คุณอาคุณลุงคุณป้าปู่ย่าตายายทุกๆท่านนะครับ และเรียนท่านวัชรินทร์เลี้ยงอำนวย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวง ท่านประธานชูชีพเตรียมพุก ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวง ท่านรองสุธีจันทร์วิไล รอง กำพลเพิ่มพูนสองรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวง ท่านรองอุดรอุทัย รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวง ท่านเลขาดำรงศิลาประเสริฐ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวง ท่านสารวัตรชาญหอมโปรสารวัตรประสิทธิ์อุทัยสองสารวัตรกำนันของตำบลทับหลวง ท่านผู้ใหญ่มนทาภูมิมาประธานจัดงานในวันนี้นะครับ ท่านสบตพินิจเรือนนุชสบตไกรสอนภูมิมาสองสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลในเขตพื้นที่นี้ แล้วก็เป็นผู้ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดงานนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกๆท่านท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุกๆท่าน ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับผมเองวันนี้ก็ได้รับมอบหมายอีกหน้าที่หนึ่งจากท่านนายกองโทพยาวเล็กแก้วอดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม ได้มอบหมายให้ผมนั้นมาเป็นตัวแทนของท่านนะครับมาร่วม แสดงมุทิตาจิตนะครับในวันนี้กับท่านผู้สูงอายุซึ่งต้องถือว่าเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพวกเรานะครับในวันนี้ และก็หน้าที่ของผมเองซึ่งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในเขตพื้นที่นี้แล้วก็ทุกปีนะครับที่ตรงนี้ผมจะมาร่วมงานทุกปี สิ่งที่ได้เห็นแล้วก็ได้ ความปลื้มปิติใจและก็เป็นที่น่าชื่นชมก็คือวันนี้นะครับได้เห็นท่านคณะกรรมการนั้นซึ่งเรื่องการจัดงานนั้นจะมีความเหน็ดเหนื่อยแต่ได้เห็นใบหน้ายิ้มแย้มของทุกท่านนะครับด้วยวันนี้มีความปลื้มใจและก็เต็มใจนะครับที่ได้จัดงานรดน้ำดำหัวขอพรให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นที่เคารพรักของพวกเรานะครับและอีกประการหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือได้เห็นใบหน้าของ พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายซึ่งเราได้เชิญมารดน้ำดำหัวนะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นประเพณีที่ดีงามนะครับเป็นประเพณีที่ดีงามของคนไทยเราสืบสานกันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับผมก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่สมควรที่จะต้องยึดถือไว้แล้วก็ปฏิบัติกันเรื่อยๆไปนะครับและผมก็เชื่อว่าคณะกรรมการจัดงานชุดนี้โดยการนำของท่านผู้ใหญ่มณฑาภูมิมานั้นก็จะดำเนินกิจการดีงามแบบนี้ตลอดไปนะครับตราบใดที่ท่านยังมีตำแหน่งมีหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับผมเองก็ขออวยพรให้คณะจัดงานตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้นั้นจงประสบแต่ความสุขในวาระดิถีขึ้นปีใหม่แบบไทยๆของเราคือวันสงกรานต์นะครับแล้วก็ขออ้างเอาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพรให้ท่าน คณะจัดงานทุกท่านตลอดจนครอบครัวและก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่มาร่วมงานวันนี้นะครับจงประสบแต่ความสุขประสบแต่ความเจริญขอให้งานในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยดีและก็เป็นที่เรียบร้อยบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดงานสืบสานประเพณีไทยของ หมู่ที่2ณ บัดนี้ครับสวัสดีครับ
เพื่อที่จะมาดูแลพวกเรานะครับที่ผ่านมานะครับท่านไม่เคยทอดทิ้งพวกเรานะครับท่านเป็นกันเองกับพวกเราอย่าง ดีที่สุดนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งกระผมจะได้ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านนะครับขึ้นมา เป็นตัวแทนนะครับของแขกผู้มีเกียรตินะครับเป็นตัวแทนของคณะผู้จัดงานนะครับได้กล่าวขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับและกล่าวอวยพรกับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับกับผมถือโอกาสนี้นะครับขอ ขอบพระคุณนะครับท่านประธานบริษัทชิโนไทยที่กำลังจะเดินทางกลับนะครับขออำนวยพรให้ท่านจงมีแต่ความสุขนะครับซึ่งขณะนี้ท่านกำลังจะเดินทางขึ้นรถนะครับกับผมขอเสียงปรบมือท่านผู้สูงเกียรตินะครับท่านผู้สูงวัยปรบมือเดินทางส่งท่านประธานบริษัทสักครั้งนะครับผมนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านประธานบริษัทชิโนไทยครับ ครับกับผมแค่ขอเรียนเชิญนะครับท่านนายกขวัญใจของพวกเราชาวตำบลทับหลวงนะครับได้เกียรตินะครับขึ้นสู่ด้านหน้าเวทีนะครับได้เป็นตัวแทนของคณะผู้จัดงานนะครับกล่าวขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติและได้กล่าวอวยพรนะครับแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมงานในค่ำคืนนี้นะครับกับพี่น้อง ผมให้ขออนุญาตเรียนเชิญนายกขวัญใจของพวกเราชาวตำบลทับหลวงนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกวัชรินทร์เลี้ยงอำนวยนะครับเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ ขออนุญาตท่านผู้มีเกียรตินะครับปรบมือต้อนรับนายกขวัญใจของพวกเราสักครั้งครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขออนุญาตท่านนายกครับ
ขอบคุณครับท่านพิธีกรนะครับประจำตำบลทับหลวงของเราซึ่งทุกท่านที่มาร่วมงานก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับครับก็ แต่หรือว่า มิตรกรีท่านก็เดินทางกลับ ท่านก็ มีน้ำใจกับพี่น้องชาวหมู่ที่2นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าท่าน ให้ กับมวลชนให้กับสังคมนะครับ ก็ จริงๆแล้วการจัดงานวันเด็กที่ผ่านมาขององค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวงเนี่ย โรงงานแป้งเนี่ยเขาจะให้ปีหนึ่ง50,000 บาทตลอดแต่ปีนี้เราไม่ได้จัดนะครับเพราะว่าการจัดงานใช้เงินเยอะและตั้งงบประมาณไม่ได้ด้วยระเบียบทางราชการนะครับก็ถือว่าเป็นโรงงานที่มีน้ำใจโรงงานที่ติดกับหมู่ที่โรงงานที่อยู่ในหมู่ที่2โรงงานที่พวกเรารู้จักโรงงานลูกอมก็มีน้ำใจนะครับก็ต้องการอะไรก็บอกให้ความร่วมมือนะครับก็ถือว่าพวกเราชาวตำบลทับหลวงโชคดีที่มีหลายโรงงาน มีน้ำจิตน้ำใจที่ช่วยเหลือพวกเรานะครับครับ ก็กลับเรียนท่านสจแมนไม่มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมท่านประธานสุชีพเจียมพุกประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทับหลวงท่านรองสุธีจันทร์วิไลรองกำพลเพิ่มพูนสองรองนายก ท่านเลขาดำรงศิลาประเสริฐเลขานุการนายกท่านรองอุดรอุทัยรองประธานสภา ท่านสารวัตรชาญหอมโปร่งสารวัตรประสิทธิ์อุทัยสองสารวัตรกำนันส่วนท่านกำนันท่านอยู่งานวัดทับหลวงนะครับคืนนี้ท่านกำนันสมภพสืบพันโกยเป็นเจ้าภาพ สวดพระอภิธรรมนะครับหลวงพ่อวัดทับหลวงเดี๋ยวเสร็จจากตรงนั้นก็จะมาร่วมงานต่อนะครับ ท่าน ผู้นำในหมู่ที่2ที่ยืนบนเวทีนะครับก็มีท่านผู้ใหญ่มนทาภูมิมานะครับท่านสบตไกรสอนภูมิมาท่านสบตพินิจเรือนนุชท่านผู้ช่วยวิชัยเต็มสิริท่าน ผู้ช่วย ประหยัดอ้นคล้ำนะครับ <laughs> ต้องเห็นนะ ผมเรียกเขาจะลองหนึ่งติดปากนะครับ ก็ เป็นคณะกรรมการพร้อมกับท่านคณะกรรมการจัดงานของหมู่ที่2ที่ไม่ได้ขึ้นมาบนด้านหน้าเวทีตามที่ท่าน วีระได้ประกาศรายชื่อนะครับก็หมู่ที่2นะครับนอกจากได้ผู้นำพร้อมคณะกรรมการที่ดีแล้วก็ยังได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวหมู่ที่2ทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันจึงทำให้การจัดงานในวันสงกรานต์ปีนี้เนี่ย ผมถือว่าดีนะครับที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันทำกับข้าวทำอะไรกันคนละอย่างสองอย่างมาร่วมกันและที่ผมสังเกตนะครับ ปีนี้เนี่ยทับหลวงจัดอยู่5หมู่บ้านนะครับใน16หมู่บ้าน นะครับและทุกครั้งที่หมู่ที่2มีงานเนี่ย ผมสังเกตดูจะเป็นงานอะไรก็ตามเนี่ยผู้นำในตำบลทับหลวงจะมาร่วมงานหมู่ที่2นี่เยอะจริงๆนะครับผมก็ดูว่าเอ๊ะทำไมหมู่ที่2เนี่ยผู้นำในตำบลทับหลวงถึงได้มาร่วมก็เพราะว่าท่านผู้ใหญ่พร้อมกับท่านวีระหรือพี่ชีพของเราเนี่ยทั้งสองท่านท่านก็จะไป ร่วมงานของหมู่ที่อื่น เกือบทุกครั้งถ้าไม่ติดจริงๆนะครับก็จึงได้มีการใช้แรงกันหรืออีกประเด็นหนึ่งก็อาจจะเกิดจาก ความรักความผูกพันนะครับของพี่น้องชาวหมู่ที่2นะครับจึงทำให้ผู้นำในตำบลทับหลวงมาร่วมงานกันเยอะนะครับครับวันนี้จัดงานได้อย่างดีนะครับจัดงานรดน้ำดำหัวให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อขอขมาลาโทษในสิ่งที่เราได้ร่วงเกินกันไปนะครับก็ถือว่าหมู่ที่2ได้รับความร่วมมือจากทุกๆคนนะครับการจัดงานก็ดีอย่างนี้ว่า จัดคนเดียวคงไม่ได้จะต้องได้รับความร่วมมือจากหลายๆท่านมาช่วยกันคนละไม้คนละมือออกอาหารคนคนละอย่างนะครับครับก็ผมเองในฐานะ ที่ร่วมงานแล้วก็ได้รับมอบหมายให้ขอบคุณแทนก็ต้องขอ กราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันและในที่สุดนี้ ผมเองก็ต้องขอ กราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอันมีองค์พระโลกโลจนฤทธิ์หลวงพ่อวัดเล็กขิงนะครับหลวงพ่อเหลียงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ พวกเราให้ความเคารพนับถือนะครับจงร่วมดลบันดาลประทานพรให้กับ ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุนะครับขอทุกท่านนั้นมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของพวกเรานะครับชาวหมู่ที่2และตำบลทับหลวงนะครับและขอให้ทุกท่านนั้นทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับกับผมในนามตัวแทนของพี่น้องชาวหมู่ที่2ในนามตัวแทนของผู้สูงอายุนะครับในนามตัวแทนของคณะผู้จัดงานคณะกรรมการหมู่บ้าน